สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆ ท่าน <laughs> เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้วันที่อะไรนี่ วันที่ 27 นะคะ วันที่ 27 มกราคม พ.ศ. 2564 นะคะ ก็คุณแม่สาวดำก็ลงมาจากวัดแล้วนะ ลงมาจากเขาแล้วนะคะ จะไปซื้อแจกัน ไปซื้อแจกัน ไปซื้อเก้าอี้นั่งแบบที่เป็นไอ้โซฟา เป็นเก้าอี้แบบเป็นหนังโซฟาที่ว่าเป็นนิ่มๆ อะค่ะ เพราะว่า <laughs> สงสารพระน้องนะคะ ซึ่งท่านก็ผอมมากนะคะ ผอมมากเลยนะคะ ก็จะไปซื้อกะละมัง กะละมังสำหรับ ตามจริงสาวดำซื้อกะละมังมาเยอะแล้วนะคะ มาจัดไว้เป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นพัดลมใหญ่นะคะ พัดลมกลางนะคะ แล้วก็กะละมังสำหรับล้างถ้วยชามเป็นต่างหากนะคะ เป็นระเบียบ แล้วก็ให้น้องใส่อาหารให้น้องหมาก็จะใช้คนละสีกัน และเขียนชื่อไว้ด้วยเป็นระเบียบ แล้วก็ของประจำอยู่ที่วัดนะคะ ประจำอยู่ที่ศาลา แต่ทีนี้ท่านมาอยู่กุฏิทั้งสองท่านแล้ว สาวดำก็ไปซื้อกะละมังที่สำหรับท่านจะซักสบงจีวรของท่าน แล้วก็สำหรับที่จะใส่น้ำสำหรับถูพื้นบ้าน แล้วก็ไม้ถู โอ้ ขอโทษจ้ะ ไม่ใช่บ้าน <laughs> สำหรับถูพื้นกุฏิ แล้วก็ไม้กวาดสำหรับกวาดกุฏิ ไม้ถูพื้นสำหรับกวาดที่กุฏิประจำของทั้งสองท่าน แล้วก็ของวัด ของศาลาก็ต่างหาก จัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ลูกศิษย์คนไหนมาจะไปหาพระ ไปหาพระน้องหรือไปหาพระหลาน คือพระหลานนั้นท่านก็ พระน้องท่านก็ได้ยกให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะคะ ค่ะ เพราะว่าพระหลานนะคะ ก็เป็นลูกศิษย์ของพ่อปู่ คือเป็นลูกศิษย์ของพระน้อง แต่พระน้องตามที่พ่อปู่ว่าได้บัญชา ตามคำบัญชานะคะ ก็ให้พระหลานเป็นท่านเจ้าอาวาสนะคะ ท่านก็อยู่คนละกุฏินะคะ ของพ่อปู่นั้น ท่านเป็นเทพนะคะ ท่านก็จะเลือกอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่บนเขา แต่ต้องมีคลองน้ำไหล เพราะว่าท่านเป็นครึ่งเทพครึ่งพญานาคนะคะ แต่ว่าของพระหลานเนี่ยคือท่านเป็นลูกของพ่อปู่ ลูกท่านเป็นลูกขององค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่วิรูปักเข อนันตนคราชนะคะ ส่วนพระน้องท่านเป็นลูกนะคะ ตามภาษาบ้านเราก็คือเป็นลูกชายของพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ส่วนสาวดำก็เป็นพี่สาว เป็นลูกสาวของพ่อปู่ศรีสุโธเป็นพี่สาวของพระน้องค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นอดีตชาติที่ผ่านมาแต่ว่าจะมีความรู้สึกได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสมมุติว่าสาวดำมีเรื่องทุกข์ร้อนใจ พระน้องก็จะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจเช่นเดียวกัน สมมุติว่าท่านไม่สบายปวดหัวตัวร้อนหรือเป็นอะไรเนี่ยสาวดำก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนแรกๆเลยสาวดำก็ยังไม่เชื่อนะคะ ตั้งแต่ท่านพูดให้ฟังตั้งแต่ที่แรก ตั้งแต่มารู้จักกับท่านตั้งแต่เมื่อ 5-6 เดือนที่ผ่านมาน่ะเนาะแฟนคลับได้ดูสาวดำแฟนคลับได้ดูสาวดำพูดอยู่เนาะตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ <laughs> ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นวันเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์เนาะแต่ว่าตัวส่วนตัวสาวดำเชื่อแหละเชื่อแล้วนะคะ เชื่อก็คือเชื่อเกินเชื่อเลยแหละว่างั้นเถอะคือเชื่อหมดเต็มหัวใจนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ได้ตั้งแต่รู้จักกับท่านมานะคะ แล้วก็ได้มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้สาวดำเชื่อมั่นว่าสาวดำนั้นในอดีตชาติเป็นลูกสาวพ่อปู่ศรีสุโธอนันตนคราชจริง แล้วก็พระน้องก็เป็นพระน้องในอดีตชาติจริง ๆ นะคะ ตามที่ท่านพูดไว้ตั้งแต่วันแรกที่เจอที่ท่านบอกว่าพ่อปู่บอกให้รอพี่สาวเจ้า พี่สาวเจ้าจะมาวันนี้น่ะ สาวดำก็อัดคลิปไว้หมดนะคะ เอามาเปิดฟังเป็นการส่วนตัวก็มี เอามาเปิดเอาลงช่องก็มี แต่ท่านแฟนคลับของสาวดำ FC ของสาวดำที่ได้ตามฟังตามดูเรื่องราวชีวิตสาวดำมาก็คงจะทราบเนาะค่ะ ก็เล่าให้แฟนคลับฟังชีวิตวันวันหนึ่งจะไปไหนนะคะ <laughs> แล้วก็วันนี้กำลังจะเข้าไปที่ตลาดไปหาซื้อดอกไม้ค่ะ ซึ่งในห้องของในกุฏิของพระน้องพระหลานก็จะเต็มไปด้วยครูบาอาจารย์นะคะพ่อปู่แม่ย่าก็มีเต็มเลยค่ะ จะต้องจัดแจกันนะคะแจกันก็เยอะมากค่ะไม่ต่ำจาก10คู่ค่ะ ค่ะ สาวดำก็นอนอยู่ที่นั่นแหละค่ะนอนที่กุฏินะคะ สาวดำก็นอนที่กุฏิค่ะ ท่านมองไปก็จะเห็นลูกสาวนะคะ เห็นน้องพายแก้ว น้องกุมารทองพายแก้วนะคะ <laughs> นั่งสาวดำก็จัดให้ท่านอยู่ที่เบาะของที่โตโต้เขาอยู่ประจำมา15ปีค่ะ14-15ปีอะโตโต้นะคะ นี่ก็ได้ลูกสาวได้น้องกุมารทองพายแก้วมาอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งพ่อปู่เป็นคนมอบให้มาอยู่กับแม่สาวดำนะคะแต่ท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ากล้องตัวนี้มองไม่เห็นเนาะ <laughs> ค่ะ ก็มีเรื่องจะมาบอกแฟนคลับนะคะ ต่อจากนี้ไปสาวดำก็จะทำหน้าที่เองตามที่ได้รับมอบหมายนะคะ แฟนคลับไม่เกี่ยวกับตัวเดิมนะคะ หมายความว่าที่ท่านสั่งวัตถุมงคลค่ะ ที่ท่านสั่งวัตถุมงคลหากว่าท่านใดก็ดีค่ะ ท่านที่ได้แล้วที่สาวดำส่งเนี่ยก็ไลน์มาบอกนะคะ แล้วก็เอาของให้ดูในไลน์ว่าได้คุณแม่ลูกได้รับแล้ว คุณแม่ลูกได้รับแล้ว สาวดำก็ดีใจค่ะ แต่ทีนี้ว่าของบางท่านที่ยังไม่ได้รับก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ให้อยู่ไลน์เดิมนั่นแหละ อยู่ไลน์เดิม แล้วคุณแม่ก็จะดูอ่านดูแล้วก็จะทยอยส่งไปให้เรื่อย ให้เรื่อยลูก วันเวลาถึงแม้ว่ามันจะนานหลายเดือนหรือเป็นปี ของเหล่านั้นก็ยังเป็นของศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมค่ะเป็นของพ่อปู่เหมือนเดิมค่ะ ของพ่อปู่ซึ่งคุณแม่ได้ไปบ้านเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคุณแม่ไปเกือบเดือนนะไปอยู่บ้าน ตอนที่ไปอยู่บ้าน คุณแม่ก็มีเวลาเช็คของเพราะว่าลูกหลานที่เขามาทำให้เขาก็ได้กลับบ้านกลับช่องกลับกรุงเทพกรุงไทยไปแล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะสาวดำก็เลยไปคัดดูว่ามีอะไรที่เหลืออะไรอันไหนเหลือเท่าไหร่อันไหนยังไงยังไงค่ะ แต่คุณแม่ก็ได้ส่งไปแล้วแม่ประมาณ40-50คนแล้วนะคะ นี่ตามความเป็นจริงทุกอย่าง ทีนี้ลูกๆที่ยังไม่ได้รับที่ส่งมาแล้วนะลูก เอาสลิปนั้นไว้ แล้วค่อยทักคุณแม่มาค่อยไอ้นั่นคุณแม่มาโน่นนะลูกนะไอ้เบอร์นั่นแหละเบอร์ที่ติดต่อกันอยู่ประจำซึ่งเบอร์ก็แม่ก็ใช้เบอร์เดิมเหมือนเดิมนะลูก แต่ทีนี้คุณแม่จะมาบอกลูกๆใหม่ เกี่ยวกับเรื่องครีมค่ะ ครีมทาหน้านะคะ ครีมของคุณแม่นี้ดีหรือไม่ดียังไง ลูกก็ดูคุณแม่เลย เพราะคุณแม่ก็เป็นคนตรงอยู่แล้วนะคะ เนี่ยนะคุณแม่ถามว่าคุณแม่ยังใช้ไหม <laughs> ก็ใช้อยู่ประจำแล้วลูก แต่คุณแม่ใช้มานานแล้ว คุณแม่ก็อาทิตย์ละครั้งมั่ง บางทีก็ 2 อาทิตย์มั่งค่ะ นะคะ แต่หน้าตาคุณแม่ก็ไม่มีเหี่ยวมีย่นนะคะ คอคุณแม่ก็ไม่เหี่ยวค่ะ เพราะคุณแม่ก็จะใช้อยู่ตลอด และส่วนลูกๆที่เคยเอาไปใช้แล้วก็คงจะรู้สรรพคุณดีนะคะ ครีมของคุณแม่นะคะ เป็นครีมกันแดด และก็ครีมบำรุง ครีมรักษารอยเหี่ยวย่น อยู่ในตัวเดียวกันตลับเล็กนิดเดียวลูก ไหนเราไม่ได้เอามาเนี่ย น้อยตลับเล็กนิดเดียวลูก แต่ว่าคุณภาพก็อย่างที่ลูกเห็นเนี่ยแหละลูก คุณแม่ 66 ปีนี้นะลูก คุณแม่สาวดำพารวยก็ 66 ปีนี้นะคะ เอา 66 เดือนไอ้นี่สิ อ๋อ 66 วันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 มีนาค่ะ ขอโทษทีลูก ตอนนี้ยัง 65 อยู่ลูก 66 วันที่ 4 มีนานะคะ วันที่ 4 มีนาลูก 66 วันที่ 4 มีนาน่ะ คุณแม่ก็ 66 ปีนะลูก ค่ะ ทีนี้วิธีใช้ก็ใช้ง่ายนิดเดียวลูก แต่ว่ายากับยาที่คุณแม่ส่งให้ไป คือครีมที่คุณแม่ส่งให้ไปน่ะลูก ลูกต้องเอาไว้ในตู้เย็น ถ้าไม่ไว้ในตู้เย็นก็ไว้ในห้องแอร์ของเราที่เราอยู่ห้องแอร์นะลูก อย่าไปวางไว้ที่อื่น อย่าไปวางไว้ทั่วทีปทั่วแดนนะลูก ค่ะ ให้ไว้ในตู้เย็นลูก ทุกบ้านต้องมีตู้เย็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีใช้นะคะลูก ลูกนอนน่ะ ลูกนอน ลูกอาบน้ำ ชำระสะสางร่างกายให้สะอาดเรียบร้อย แล้วลูกก็เอามือนิ้วชี้นะลูก เอานิ้วชี้แตะครีมนะลูก เอานิ้วชี้แตะครีม แต่หน้าลูกไม่ต้องเช็ดให้แห้งนะ ลูกซับพอหมาดๆนะลูก ให้หน้าเรามันมีความชื้นอยู่ เอาลูกแตะครีมลูก ไม่ต้องแตะมากนะลูกนะ เอานิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้ แตะ แตะแล้วก็เคลียร์นะลูก เคลียร์ เคลียร์ให้ทั่วใบหน้าเราเนี่ย เคลียร์ให้ทั่วใบหน้า แล้วก็เคลียร์ลงมาลำคอด้วยนะลูก เคลียร์ลงมาลำคอลูก เคลียร์ลงมาลำคอลูก ทำ เคลียร์ให้ทั่ว มันจะลื่นเวลาโดนน้ำ เสร็จแล้ว ลูกก็เอาแป้งที่คุณแม่ส่งให้ไปน่ะ ลูกกดทับเลย กด อย่าไปทาแบบรูดนะลูก อย่าไปทาแบบรูด ทาแบบกด กด กดทั่วใบหน้าเรา กดหน้าผาก กดแก้ม กดหน้าเราเนี่ยลูก กดให้ทั่วใบหน้า ทั่วลำคอเลย พอกดแล้วลูกก็เขียนคิ้วทาปาก แต่งหน้าแต่งตาได้ธรรมดา ไปทำงานทั้งวันนะลูกนะ หมายถึงตอนเช้านะนี่ แต่ถ้าตอนเย็นลูกกลับมาอาบน้ำอาบท่า ฟังดีๆนะลูก อาบน้ำอาบท่าก่อนลูกจะเข้านอน ลูกแตะครีม เขี่ยให้ทั่วใบหน้าเลย เขี่ยให้ทั่วใบหน้า อาจจะทาหนานิดนึง อาจจะทาไม่บางเท่าตอนเช้า ตอนกลางคืนเพราะเราได้หลับพักผ่อนนะคะ พอเราได้หลับพักผ่อน ยาก็จะทำหน้าที่ได้เต็มที่นะคะ รอยรูขุมขน รอยเหี่ยวย่นเนี่ย คุณแม่บอกลูกได้เลยนะ อาทิตย์เดียวลูก อย่างช้าก็ไม่เกิน 8 วัน 9 วัน ลูกก็จะได้รู้สึกถึง ลูกจะรู้สึกว่ามีคนทักลูกขึ้นมาเลยว่าทำไมหน้าลูกเต่งตึง ทำไมหน้าลูกเนียนนะลูก คุณแม่ก็ใช้เกียรติศักดิ์ศรีคุณแม่เป็นประกันอยู่แล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เพราะคุณแม่ใช้อยู่คนเดียวเนี่ย ใช้ไม่ใช่ว่าใช้อยู่คนเดียว คือใช้มาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2527 ใช้มาตั้งแต่ พ.ศ. 2527 ปีนี้ปี พ.ศ. 2564 ลูกก็บวกลบคูณหารมากี่ปีลูก ใช่ไหม ค่ะ เพราะคุณแม่เป็นคนตรงไปตรงมา พูดคำเดียวจบรู้เรื่อง ใช้ง่ายๆลูก แต่ต้องเอาครีมน่ะไว้ในตู้เย็นนะลูก ถ้าลูกใช้กลางคืน ตอนเช้าขึ้นมาลูกไม่ต้องล้างหน้าออกนะ ลูกเอาแป้งกดทับแต่งหน้าได้เลยลูก แต่งหน้าได้เลย แต่งหน้าได้เลยลูก ค่ำมาลูกก็ถึงมาอาบน้ำล้างหน้าออก แล้วก็เคลียร์ครีมให้ทั่วใบหน้า แต่ตอนค่ำตอนลูกจะนอนลูกไม่ต้องทาแป้งนะ ลูกเกลี่ยเฉพาะครีมให้ทั่วใบหน้า ทั่วลำคอ ทั่วใบหน้า ทั่วลำคอ เช้าขึ้นมาแปรงสีฟันอย่างเดียวนะคะ นะคะ แปรงสีฟันอย่างเดียว ถ้าจะให้ปากสะอาด ฟันคงทน ไม่มีแมง ไม่มีฟันไม่หัก ไม่อะไรเหมือนคุณแม่ ไม่ต้องกังวล ใช้เกลือนะลูก ใช้เกลือ ซื้อเกลือมาถุงละบาท ใส่กระปุก เอาไปวางไว้ในห้องน้ำนั่น เอาเกลือนั่นแปรงนะลูก เอาเกลือแปรง <laughs> เคล็ดลับคุณแม่นะคะ บางคนอายุ 60 กว่า 60 กว่าแล้วเนี่ย ฟันก็ไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต่ำจากสี่เล่ม สองเล่ม ห้าเล่มละ เอา <laughs> <laughs> นะคะ ลูก ทำตามที่คุณแม่บอก เรื่องครีมบอกไปแล้วนะ ง่ายๆ อาบน้ำซับหน้าหมาดๆ เกลี่ยครีมให้ทั่วใบหน้า ทาหนาหน่อยสักนิดนึง ถ้าเป็นกลางคืนนะลูก ก่อนลูกจะนอน เช้าขึ้นมาลูกจะสีฟันแปรงเฉยๆ แต่ว่าลูกไม่ต้องล้างหน้านะ เอาแป้งกดทับ เขียนคิ้วทาปาก แต่งตัวไปทำงานได้ตามปกติ ค่ำมาลูกก็ค่อยมาอาบน้ำล้างหน้า แล้วก็ทำอย่างนี้ 7 วันลูกจะเห็นผลทุกสิ่งทุกอย่างนะลูก และที่คุณแม่ส่งให้ลูกไปชุดหนึ่ง 2,100 บาท ก็จะมีครีมสองตลับ มีแป้งหนึ่งกระปุก เท่านั้นเองนะลูก ตลับเล็กนิดเดียว แต่ลูกสามารถใช้ได้เป็นเดือน 2 เดือนค่ะ แต่ถ้าลูกใช้ทุกวัน ทุกวันของกลางคืนก่อนนอนน่ะลูก ลูกก็จะใช้ได้ถึง 2 เดือนนะลูกนะ เงิน 2,100 บาท ไม่ลองลูกไม่รู้ และโดยเฉพาะลูกที่รู้ว่าคุณแม่เป็นคนพูด เชื่อถือได้ทุกถ้อยคำ รีบสั่งมาเลยนะลูก ที่หมายเลขโทรศัพท์นี่แหละ ไอ้ที่คุณแม่ซื้อมาใหม่นี่แหละ เดี๋ยวคุณแม่จะบอกว่าเบอร์อะไร ซื้อมาใหม่ เครื่องนี้จะไม่มีอย่างอื่นปะปนนะคะ ก็จะมีแต่วัตถุมงคลที่พวกลูกสั่งมานะคะ ก็จะมีเหรียญพ่อปู่นะคะ เหรียญพ่อปู่ศรีสุทโธ และก็เหรียญท่านท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ แล้วก็กระเป๋าที่เป็นเซตที่พ่อปู่ท่านเจิมแล้วเอาไว้เป็นไอ้อะไรนะ กล่อง เขาเรียกกล่องไหมล่ะ กล่องไอ้ที่เป็นไอ้กล่องที่เหมือนกับเขาใส่ตู้เย็นน่ะนะ แต่ว่ามันกระดาษแบบนั้นแหละนะคะ สั่งมาเลยลูกนี่นะ เฉพาะคนที่สั่งของเท่านั้นนะคะ ไม่ปะปนกับเรื่องอื่นนะคะ ถ้าท่านไม่สั่งของท่านก็ไม่ต้องแอดเข้ามานะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 085 จ้ะ 085 584 9753 นะคะ 085 584 9753 เอาให้ลูกดูเลยดีกว่านะคะ แอดมาเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นค่ะ เกี่ยวเฉพาะเรื่องวัตถุมงคล อันนี้คุณแม่สาวดำรับผิดชอบเองนะคะ ไม่มีคนอื่นนะคะ คุณแม่ให้ดู เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว คุณแม่หันไปทางใดอีกเนาะบัดนี้ โอ้ย ยามใดก็ยามนั้นเนาะ คุณแม่นี่ก็ดี <laughs> เขาตั้งไว้ทางไหนล่ะพี่น้อง เอา โอ้ย คุณแม่บอกเอาดีกว่านะคะ คุณแม่ก็จะ 085 584 9753 นะลูก 085 574 9753 คุณแม่ก็อยากจะให้ลูกเบิ่ง แต่ว่าเขาหันไปทางใด คุณแม่หันยามใดมันคือบ่เป็นอันนั้น เอ้า สิละลูก นะลูกนะจำไว้นะลูกนะ วัตถุมงคลทุกอย่าง เฉพาะคนที่สั่งใหม่ เฉพาะคนที่สั่งใหม่พร้อมทั้งครีมนะ 0855849753 ลูก 0855849753 นะคะ อันนี้เฉพาะวัตถุมงคลทุกอย่างกันไม่ว่าจะเป็นตะกรุดกระเป๋าเป็นเซตเป็นชุดอะนะคะ กระเป๋านะคะพ่อปู่ทำให้ไปที่เรียบร้อยในที่อยู่ในถุงอยู่ในกล่องใหญ่น่ะนะคะ ที่สาวดำไปเห็นอยู่ที่บ้านน่ะนะคะ ยังมีนะคะ แล้วก็ครีมค่ะ คุณแม่ก็ง่ายๆตรงๆ